สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน ProjectBloodStrike นะครับผมนะก็ล่าสุดนะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมนะ เป็นอัปเดต โหมดใหม่นะครับนะ นี่ครับ Squad Fight นะครับไม่รู้ว่ามีใครอัปเดตกันหรือยังรู้ข่าวกันหรือเปล่าเนาะโอเคได้ทองฟรีมา500ผมจัดเลยแล้วกันนะ ผมจัดเต็มที่11เลเวลครับ140เอ้า96ได้ไงวะ ใครอีก4อ่ะ โอเคเวล100แล้ว ได้ skin นี้มาแล้วต่อไปมันจะกลายเป็น skin rare นะเพราะว่า ทุกอย่างมันถูกรีหมดไงแต่ของใน part มันไม่ถูกรีนะครับ ของใน part มันจะไม่ถูกรีนะ เพราะฉะนั้น skin อะไรก็ตามที่อยู่ใน part มันก็จะ rare นั่นนะเป็น rare item ไปเลย เพราะผมเชื่อว่า ถ้ามาใหม่เนี่ยถ้าเปิดตัวเต็มขึ้นมาเนี่ยของพวกนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับผม เชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ น่าจะไม่มีแล้ว โอเคตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองโหมดใหม่กันดูสักตาหรือว่า2ตาก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป Squad Fight เหรอ มันเล่นยังไงวะ เล่นแบบ 5v5 อย่างเงี้ยเหรอ 3v3 เงี้ยเหรอ
Missile bombardment on its way. Enemy spotted.
อ่ะเริ่มของจริงแล้ว อ๋อ 4v4 โอเค โอ้ยมีระเบิดควันอัปเดตเข้ามาด้วย มีแฟตเชดเอาวะเอาวะ ผมบอกเลยงานนี้ หมดตี้ไปเลยครับ หมดตี้ไปเลยครับผม ธรรมดาที่ไหนอะ โอ้โห มีแฟตนี้ก็หวานกูละ <laughs> ธนู คนมีเงินเยอะก็ได้เปรียบอยู่ธนูมันจะเป็นระเบิดป่ะเนี่ย นั่นแหละประเด็น
Taking fire! Taking fire! Enemy spotted! I'm down! Enemy spotted!
เชี่ยธนูไม่ระเบิดนี่หว่า สวยแล้วไง ผมว่ามันจะเป็นลูกระเบิดด้วย
Enemy hit! I'm down! Hang in there!
เพื่อนก่อน
Enemy spotted!
น่าจะเหลือตัวเดียวบนนี้
Taking hits!
ตีอีกแล้วครับท่านผู้ชม เดอะแบกอะครับ อ้าวจัดโหลดเอาได้แล้ว อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อย่างนี้ก็หวานคอแรงสิครับจัดไปเลย
Head to the target.
ทำไมเพื่อนแม่งเกาะฟ้ากันแล้ววะ ทำไงวะ
Enemy spotted! Enemy hit!
อุ้ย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 
Enemy spotted! Take enemy spotted! Enemy spotted! Enemy spotted! Enemy spotted!
มันชิดแล้วมันชิดแล้วเพื่อนมันชิดแล้ว
Enemy spotted! Enemy spotted! Head to the target!
ชุบก่อนได้นะถ้านายจะชุบ เฮ้ยถ้าชุบสเต็ปเมื่อกี้ก็อันนี้ไปแล้ว จบ กูยังไม่ตายของกูยังอยู่ โหลดเอา สวยดิแบบนี้ เอาตังหมด What the heck แล้วงานนี้
Taking fire! Taking fire! Defensive turret activated. Enemy spotted! Enemy hit!
โอ้โห
Enemy spotted!
แม่งโถมเฉยเลย
Hang in there!
เหลือสองว่ะ
Enemy hit! I'm down!
จริงๆไม่ต้องเข้าไปเลยก็ได้นะ เรามีป้อมปืนอ่ะเราไม่ต้องเข้าก็ได้เว้ยจริงๆแล้วอะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักแมตช์หนึ่งนะครับผมจะ เอาแฟตกับ ป้อมปืนนี่แหละ เริ่มมาแล้วมีอันติเลยเดี๋ยวผมว่ามันขี้โกงสุดแล้ว <laughs>
Defensive turret activated. Enemy hit!
ไอเชี่ยกระสุนกูหมด สวย
Enemy spotted!
ชนะเลิศประเสริฐศรี สกาละกัน โอ้ เกาะนี่ไงเกาะราคา 1,000 เหรอ โอ้เนี่ยคืนเงินไม่ได้ด้วย เซ็งเลย โหเฮียแม่งอยู่นู่นกันหมดเลย
Enemy hit.
โหมไปหนึ่ง
Taking hits. Enemy hit. Enemy spotted. Enemy spotted.
เรียบร้อยครับ
Hang in there.
แม่ เอาเรื่องเอาเรื่อง อัพเกาะก่อนเลย <laughs> ขออัพเกาะกับเลเวลปืนก่อนเลย โอ้แม่งเล่นสไนว่ะ ลืมไปว่าด่านนี้แม่งเป็นสไน จะมาสแกนอะไรแถวนี้พ่อหนุ่ม
Head to the target.
อย่าสแกน
Enemy spotted. Hang in there.
<laughs> จะเอาสไนมาชาร์จ บ้าเปล่าไอ้ชายบ้าเปล่า
Weapon here.
เฮ้ย โอ้เฮีย ด่าน snipe นี่ว่ะ map นี้ map snipe นี่ว่ะแล้วเราไม่มี ulti ด้วย
Taking fire!
เฮ้ย โอ้ ปืนแม่งกดยิงไม่ค่อยออกเว้ย
I'm down. Enemy spotted.
หมดแล้วล่ะ ฝั่งนู้นยังเหลือ4อยู่เลย มันชุบกันเหรอ
Hang in there.
มันยังไม่ได้ชุบกันมันยังไม่ได้ชุบกัน
Taking hits, taking hits. Vortex device engaged.
เหี้ย ต้องปั๊มยาก่อนแล้ว โอ้ เนี่ยติดบล็อกเพื่อนไอ้สัตว์ เกมแม่งทำไมไม่ทำแบบว่า ไม่มีการติดบล็อกมันแบบวิ่งผ่านกันไปเลยอย่างเงี้ย จะสมจริงอะไรขนาดนั้นเนี่ย เหลือเท่าไหร่เหลือ550แยกกำที่หายเลยวะ ไงดีวะหมดตูดแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงหนเชือก อ๋อเพื่อนแม่งหนไปข้างบน
Defensive turret activated. Protection barrier up and running. Taking fire!
ไหนวะ
Enemy spotted! Enemy hit! Enemy hit! Enemy spotted!
ปิดเกมก่อนเลยหนึ่งตัว
Taking fire!
ปิดเกมไป จบครับ ใสๆครับใสๆ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผมนะ ก็ มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับผม เป็น โหมดนะครับนะหลักๆก็จะเป็นโหมดนะครับ เป็น Squad Fight นะครับนะที่มีอัปเดตเข้ามาแล้วก็อนาคตจะมีอีกนะครับเนี่ย coming soon แล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เป็น quest ใหม่เนาะก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า quest ให้ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีบอกเนาะอันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วคือ login นะครับแค่นั้นนะครับก็จะได้500ทองเลยนะครับแล้วก็จะมีเล่นตัวแฮงนะครับ ตัวที่ผมเล่นประจำครับตัวตั้งป้อมปืนนะหรือไม่ก็ ไออะไรวะเนี่ย อีตัวนั่นน่ะ แววเนี่ยแววมันคือใครวะ อีตัวสแกนนะครับผมนะ ตัวสแกนนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับให้ครบ5แมตช์นะครับจะได้อีก100เนาะแล้วก็เล่นโหมด Squad Fight ครบ5แมตช์จะได้คาตานะนะครับผม นี่แจกคาตานะกันเลยนะครับ แล้วเล่น Squad Fight ครบ10แมตช์นะครับจะได้100นะครับนะ Squad Complete Win 5เล่น Squad Fight นะครับชนะ5ครั้งได้อีก100 Battle Royale เล่น rank ครับชนะ10ครั้งได้อีก100นะครับผมนะ โหมดไหนก็ได้ครับ เล่นกับเพื่อนครับ15ครั้งได้อีก100นะครับผม Request 20 Combat in total คืออะไรวะ น่าจะเรียกเพื่อนครับ20ครั้ง อันนี้ไม่ชัวร์นะ เล่นโหมดไหนก็ได้10ครั้งครับได้อีก100 25ครั้งอีก100แล้วก็50ครั้งอีก100ก็แจกเยอะอยู่นะครับแจกเยอะเลย อ่ะเราเหลือ ทองอยู่200กว่า น่าจะได้อยู่3ครั้ง ลองดูสักหน่อย จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรแล้วนะเพราะว่ามันรีหมดเนี่ยมันโดนรีหมดนะครับ จัดไป โอ้โหไอ้เหี้ย กำจัดเลยวะ โอ้ยได้ธนู ก็ยังดีวะ ขาดคาตานะเนี่ยเผื่อไงที่ผมอยากจะเปิดเพราะเผื่อแบบว่าทางไอ้นี่เขาจะใจดีอะไรเงี้ย ใจดีไม่ดีให้เราอะไรเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยเนาะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ